ขอบคุณพี่ ที่ได้มา ดีใจ จริงนะ เขายังรัก เมตตา มาหลงรัก ดวงแก้ว กันเสียแล้ว น้อยนี่นา คืนร้องมัว อยู่ บอกให้รู้ ดังเจตนา
สุดยอดนางเอกลิเกไทยความดังคงที่ความดีคงทนนะครับ
เดี๋ยวเดินตรวจตราให้ทั่วดีกว่า ดีด้วย จะได้เดินไปดูใกล้ๆที่สุมามานอยู่ดีกว่า
ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอย สุดยอดนางเอกลิเกไทยความดังคงที่ความดีคงทน
นิ้ว
เสียงปรบมือต้อนรับนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับ
สาวพ่อจำเนียนมาแล้วแม่จ๋า
เร่งไมค์เลยครับ
มา แล้ว มา นางเอกดวงแก้ว จากอยุธยา มาช่วยพระเอกน้องชายเพราะมีใจ ศรัทธา ขอบคุณค่ะ พระเอกคนรัก ลูกพ่อแก่ น้ำใจของแม่ นะแม่ จ๋า รับบทเป็นสุมามาน ใจ ของฉัน ยังคอยท่า ดึกเดินเดือนดับ ไม่กล้า จะหลับเลยสายตา หวังร่วมห้องร่วมหอ กับพ่อลูกรอเมื่อถึง เวลา ยังตั้งใจ เมื่อไรมังรายเขาจะมา สงสัยต้องส่งตาให้หลับ เนี่ยนะเขาเรียกรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วจะขึ้นคานหรือไม่ขึ้นคานก็อีปีนี้แหละ และมาตั้งไกลแม่ โอ้โหจากอยุธยา
เมื่อยามดึกเดือนดับ ตะวันจะรับ ขอบฟ้า
จะตี 2แล้วมันไม่ดึกแล้วล่ะ เดี๋ยวเข้า
พูดส่งไม่ได้
วันนี้จะบอกรักเธอ เพราะเราทำเพอ นานมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นะคะ ขอบคุณพี่อ๋อมทอง
คอยย่องย่องเข้าไป อยากเห็นสามวัย ต่อหน้า
อย่าดังอย่าดังตกใจตกใจเมื่อไหร่กูช็อก
เปิดประตูพาลาพี มองเห็นเธอนี้ ด้วยศรัทธา
อ้าวเห็นนางแล้วด้วยศรัทธาซะแล้ว ยังไงเนี่ย ศรัทธากันซะแล้ว
จะจูบดวงแก้ว โดยไม่ต้องปลุก ให้คน เธอรู้ ด้วย วาจา
โอ้ยรุ่นนี้ไม่ลุกแล้วล่ะ จูบไปเถอะ โอ้เอาไหนๆก็มาถิ่นแล้วนะจูบแม่ไม่เถอะ ใส่ผัวเธอผัวเธอคงไม่เห็น เราต้องขอโทษด้วยนะครับขอกราบท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งแจ้งให้รู้ก่อนอย่าไม่รู้ว่าพระเอกพลรัตน์เปลี่ยนกับพระเอกอาทิตย์ ดวงแก้วเปลี่ยนกับ น้องครีม เราต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าเราจะเอาพระเอกรุ่นนั้นมาเล่นกับรุ่นนี้ เอารุ่นนี้มาเล่นกับรุ่นนั้นไม่ได้ครับเพราะอย่างนี้เขา ได้รุ่นและก็ได้วัยกัน นะคะ
เนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องบรรยาย
แต่ดวงแก้วก็สวยนะ แต่ตอนสาวๆสมัยที่อรสรยังเด็กๆได้ข่าวแว่วๆเขาเลือกันนักเลือกันหนาก็เจอกันว่า ดวงแก้วลูกท่าเรือนี้สวยเหมือนเพชรชลา
ถูกต้องเลย
ดวงตาเป็นไงแวววาวแต่ตอนนี้หลังจากเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วนู้น
ดูนานมากเลยชอนแค่20พอ
แต่ตอนนี้พวกก็พูดเมื่อก่อนเหมือนเพชรชลาแต่ตอนนี้เพชรหายไปเหลือแต่ชลา ขอบคุณนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่งไปไหนอยู่ก่อน
เจ๊จะให้รางวัลหนูเหรอ
เดี๋ยวลิเกเลิกนะผ่านโรงพยาบาลแวะซะเลยนะ
แวะทำไมพี่
พาหมาออกจากปากซะ
โอ้ผ่าออกไม่หมดแล้วเลี้ยงเป็นฟาร์ม ไม่เป็นไรแล้ว
เฉยๆเดี๋ยวงานเข้า
เอาละ งานเข้าพอดีหนูจะได้ไปอาศัยต่อ
ตายแล้ว
มีตา
มีนะเขาบอกว่าคนเริ่มจะมีความรัก
โอ้โห คุณเอ้ยเพิ่งจะบวชหาเจอกันเนาะ
เนี่ยดูสิจิตใจมันกังวลนะแม่นะ อีตอนจะนอนก็มันนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ สงสัยจิตตะพูดมันจะเลื่อนลอย ดูสิ คิดถึงวังรายเขา เผลอหลับไปหน่อยเดียวฝันได้เลยอ่ะ
ฝันว่า
ก็ฝันว่าวังลายอ่ะเขามาหอมแก้มตรงเนี้ย หอมกันฟ้อนนะ
ฝันเป็นจริงแล้วล่ะ
เสียดายจังเลยอ่ะ มาตั้งไกล ลุงยังไม่ตื่นก็ดีเนาะ
เจอจะดีแล้วอย่าเพิ่งกังวลเลยคนเรามันจะกังวลมันก็ต้องกังวลกวายแต่กังวลอย่างเดียวดีแล้วถ้ากวายมาวายหัวใจวายตาย
แล้วมาเสือกอะไรด้วยเนี่ย
มากับพระเอกเขา
เดี๋ยวหลับต่ออีกสักหน่อย
ไม่ต้องหลับแล้ว
เผื่อจะได้อีกสักปื้ดยังไง ว้าย
คนรักสู้ตายคนรักใจตายสู้ตายสู้ คนรักจัดการเลยไหนก็มาถึงที่แล้วนะมาเหยียบถึงถ้ำเสือแล้วเสืออย่างเรายังสิงล่า เราต้องไว้ลายเสือคนรัก
นี่ ขอโทษที
ทำไมครับ
คนรัก
ทำไมครับ
ลูกน้องเธอใครว่างๆมีไหม
ทำไมครับว่างว่าง
เอาอีเวนนี่ไปเข้ากงซุยไปเลย บอกปูนปิดไปเลยนะ
สีจูบนวลปรางสรรสร้าง อารมณ์
เหมือนพระเอกในนิยายเดี๋ยวเถอะ อวดลวดลายใช้เชิงชายไม้เชยชม หลอกลวง ใช้คน คารมใจ ไม้ คมสมใจ ยิ่งให้ อาวร
โลกเขาสร้าง มวลไม้หมู่ คู่พมร
ฟัง พรทินก ผู้จันทรา
จมูกแหลมแหลม คู่เคียงแก้ม การดา
ใจ กล้ากล้า ทอเพชร แม่เท่ามือ
หนุ่มเอ้ยหนุ่มกรุงใจ ไม่เคยเจอ
ซื่อแสนซื่อ มาจุมพิษคิดไม่ซื่อ
อยู่เพียงนี้ คิดอย่างไร
อายคน
กลัวเสียชื่อ
อย่านะเดี๋ยวจะอายแฟ
รุ่ง
น
แสงทองแสงสาดส่องกลางน้ำตา ตาผิวหน้ากินแก้มหนูนวลลมรูป รอยคิ้วกินแก้มปริว วิว หลังสีจูบนวลปรางมันสร้างอารมณ์
ช่างฟันเส เหมือนพระเอกในนิยายอวดลวดลายทั้งเชิงชายไม้มือชม หลอกลวงหญิงใจคน คารมใจไม้คงสมใจจริงให้อาวร
โลกเขาสร้างมวลไม้หมู่คู่พมอง
ฟ้า พรชินกรผู้จันทรา
จมูกแหลมแหลมคู่เคียงแก้มกาดา
ใจ กล้ากล้า พอเพชรเม็ดเท่ามือ
หนุ่มเอ้ยหนุ่มกลุ่มใจ ไม่เคยเจอ
ซื่อแสนซื่อมาจุมพิษคิดไม่ซื่อ
อยู่เพียงนี้คิดอย่างไร
คน
กลัวเสียชื่อ อย่านะ
เดียวจะอายแฟน
ใจร้ายจัง
ไม่ได้
วันนี้มาต้องหอมไม่คุ้มเลย
ตายแล้ว เดี๋ยวงานเข้าเจ๊
ทั้งสวยแท้ งาม แท้ ยาม ทำไม ตาแล สวยจริงนะแม่ สองวัน